สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มีสถานศึกษาครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอวานรนิวาส อำเภอคำตะกล้า อำเภอบ้านม่วง และอำเภออากาศอำนวย ประชากรประกอบด้วยชนเผ่าพื้นเมืองที่หลากหลาย ได้แก่ ไทยลาว ไทยโย้ย ผู้ไทย และเผ่าไทยย้อ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปัจจุบันมีนายดิเรก ฤทธิ์ศรีบุญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีบุคลากรทั้งสิ้น 87 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1 คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 10 คน ศึกษานิเทศ 13 คน บุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้าง 63 คน โดยมีสถานศึกษาทั้งหมด 194 แห่ง แยกเป็นโรงเรียนประถมศึกษา 120 โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา 62 โรงเรียน และโรงเรียนเอกชนจำนวน 12 โรงเรียน มีจำนวนห้องเรียน 1,801 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน 32,683 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2,565 คน ภารกิจหลักของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 คือการส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยนำกลยุทธ์หลักของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นข้อมูลพื้นฐานหลักในการขับเคลื่อน มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ โดยองค์คณะบุคคลและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เป็นองค์กรขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ภายในปี 2558 โดยมีการกำหนดจุดเน้นไว้ 12 ข้อ ดังนี้ 1. ประชากรทุกคนในวัยเรียนต้องได้เรียน 2. นักเรียนมีความรู้ 3. นักเรียนมีคุณธรรม 4. ครูมีคุณภาพ 5. ครูใช้การวิจัยในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 6. ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณภาพ 7. สถานศึกษาใช้แผนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพ 8. มีสภานักเรียนที่เข้มแข็ง 9. สถานศึกษามีระบบนิเทศภายในที่มีคุณภาพ 10. สถานศึกษาสะอาดสวยงาม 11. สถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย 12. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ จากการดำเนินการตามจุดเน้นดังกล่าวทำให้เห็นว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัดได้ร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีผลงานที่ภาคภูมิใจในปี 2558 ดังนี้ 1. ผลการสอบโอเน็ตระดับชาติประจำปีการศึกษา 2557 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ลำดับที่ 9 ของประเทศ 2. ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 10 อันดับแรก 3. ได้ลำดับที่ 1 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2558 4. มีคะแนนพัฒนาการดีเยี่ยม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2557 เป็นลำดับที่ 9 ของประเทศ 5. มีผลการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัด KRS ประจำปีงบประมาณ 2557 เป็นลำดับที่ 4 ของประเทศ การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 จะบรรลุผลสัมฤทธิ์ที่วางไว้นั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน หน่วยงานทางการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เพื่อส่งผลให้คุณภาพการศึกษาก้าวไปข้างหน้า ภายใต้ปณิธานที่ว่า มุ่งบริการ เหนือมาตรฐาน สู่ความเป็นเลิศ